ในคลิปนี้มีใครเห็นผักบ้าง นี่คือ Wolffia หรือที่คนไทยเรียกว่าผำหรือไข่ผำ ผักจิ๋ว superfood ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก วันนี้เราจะแนะนำให้รู้จักกัน เจ้า Wolffia พืชจิ๋ว superfood ของไทย ที่ต่างชาติให้สมญานามว่า green caviar ให้โปรตีนสูงกว่าถั่วเหลือง แถมยังมีวิตามินและแร่ธาตุเยอะมาก ตามที่เห็นในคลิปเลย และที่สำคัญสุดๆ คือเป็นพืชชนิดเดียวที่มีวิตามิน B12 เม็ดแค่นี้มีสารต้านอนุมูลอิสระเพียบ เจ้า Wolffia เนี่ยจะขึ้นเฉพาะแหล่งน้ำที่สะอาด และสภาพแวดล้อมเฉพาะจริงๆ ทำให้หากินได้ยากมาก แต่ flo Wolffia ใช้นวัตกรรมในการเพาะเลี้ยง Wolffia เป็นฟาร์มแรกและใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่เพาะเลี้ยง Wolffia ได้สด สะอาด ทำให้ได้รับสารอาหารจาก Wolffia ได้แบบเต็มร้อย ด้วยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเพาะเลี้ยง และการตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนทำให้คุณค่าทางสารอาหารและความปลอดภัยของ flo Wolffia เพิ่มขึ้นแบบจัดเต็มไปเลย นอกจากทานแล้วสุขภาพดีแล้ว รสชาติก็ดี กินง่ายมาก feel เคี้ยวเพลินกรุบๆเหมือนไข่กุ้งเลย เอามาทำเมนูอาหาร เครื่องดื่มก็จัดว่าที่สุด ไม่ว่าจะเป็นไทย ฝรั่ง ญี่ปุ่น ไอติม เบเกอรี่ สมูทตี้ ก็เข้ากันกับเจ้า Wolffia ทุกอย่าง อร่อยสดสะอาดประโยชน์เยอะขนาดนี้ต้องไปหาซื้อมาลองได้แล้วที่ Tops Supermarket เลยนะ